สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ Srrha นำเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวของผู้หญิงมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ผู้ชายก็ฟังได้ เป็นความรู้จะได้เข้าใจผู้หญิงมากขึ้น จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ เป็นเรื่องที่ผู้หญิงส่วนใหญ่น่าจะเคยเจอมาแล้ว แต่เป็นการยากที่จะปรึกษากับใครหรือคุยกับใคร เรื่องที่นำมาคุยวันนี้คือเรื่องของการดูแลอวัยวะเพศหญิงค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าจิมิ จิมิของแต่ละคนจะมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันออกไปตามโครงสร้างและพันธุกรรมนะคะ ปกติร่างกายสองข้างของคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้ว จะสังเกตดูเต้านมก็ได้นะคะ จะเห็นว่าเต้านมสองข้างของเราไม่เท่ากัน ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจที่เมื่อดูจิมิแล้ว จะเห็นแคมใหญ่สองข้างแล้วก็แคมเล็กสองข้างไม่เท่ากัน ก็ถือเป็นเรื่องปกติ ตอนที่เข้าสู่วัยสาวผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือน ซึ่งปกติแล้วประจำเดือนคนเราจะมาไม่เกินเจ็ดวัน เฉลี่ยก็ประมาณสักสามวัน และก็ไม่ควรมากระปิดกระปรอย และควรมาทุกเดือนด้วย เว้นช่วงแรกๆที่เริ่มมาฮอร์โมนยังไม่คงที่ก็อาจจะมาไม่ตรงทุกเดือน ปกติรอบเดือนจะนับอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันนะคะ ไม่ใช่ สามสิบ วัน ถ้าเราดูภายนอกจะเห็นว่าจิมิจะมีขนแล้วก็จะไม่มีกลิ่นนะคะ อันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่สาวๆหรือผู้หญิงหลายคนเจอปัญหาของจิมิที่ทำให้ไม่สบายใจ ที่พบบ่อยคือเรื่องของตกขาว ซึ่งตกขาวจริงๆแล้วเป็นภาวะปกติของผู้หญิงทุกคน เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ซึ่งเป็นช่วงที่มีประจำเดือน ตกขาวก็จะมีมากขึ้นและคงอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะไปจนถึงวัยสูงอายุ แล้วก็จะค่อยๆลดปริมาณลงจนแทบจะไม่เหลือเลย โดยปกติตกขาวก็จะมีลักษณะเป็นมูกเหลวใสไม่มีสี หรือเป็นสีขาวข้นคล้ายแป้งเปียก มีปริมาณพอให้ช่องคลอดได้ชุ่มชื้น อาจมีกลิ่นจำเพาะได้บ้างนิดหน่อยตามลักษณะของกลิ่นตัวแต่ละคน ตกขาวจะมีภาวะเป็นกรดอ่อนๆ ไม่เหม็นไม่คัน ปริมาณแต่ละช่วงมากน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในร่างกายของผู้หญิงแต่ละคนนะคะ เช่น ถ้าช่วงที่มีความร้อนความอับชื้นและการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ของฮอร์โมนในร่างกาย เช่นในช่วงที่อย่างช่วงก่อนและหลังมีประจำเดือนเนี่ยตกขาวจะมีลักษณะข้นเป็นสีออกขาวคล้ายแป้งเปียก ในช่วงที่ เป็นประจำเดือนตกขาวก็จะมีลักษณะหนาแล้วก็เหนียวข้น ส่วนในช่วงที่เป็นระหว่างรอบเดือนหรือระยะที่เป็นช่วงกลางที่ตกไข่นะคะ ตกขาวก็จะมีปริมาณมากแล้วก็มีลักษณะเหลวใส ส่วนช่วงที่ตั้งท้องก็จะมีตกขาวขึ้นมากหน่อย บางครั้งก็จะมีลักษณะเหนียวหนืด ทั้งนี้ปริมาณตกขาวยังขึ้นอยู่กับความวิตกกังวล การใช้ยาคุมกำเนิด แล้วก็ช่วงที่มีอารมณ์ทางเพศ ซึ่งระหว่างนั้นจะมีการหลั่งน้ำออกมาหล่อน้ำหล่อลื่นออกมามาก แล้วหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์ก็จะมีตกขาวมากขึ้นได้ บางคนมีความผิดปกติของตกขาว ซึ่งก็มีได้จากหลายสาเหตุด้วยกัน เช่นการติดเชื้อ อย่างการติดเชื้อพวกเชื้อแบคทีเรีย การติดเชื้อพวกนี้มักพบในคนที่ชอบสวนล้างช่องคลอด คนที่คุมกำเนิดด้วยการใส่ห่วงอนามัย คนที่กินยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน คนที่มีการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ หรืออาจจะเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ การกินเหล้า หรือพวกคนที่ชอบกินอาหารประเภทพวกหมักดอง อาหารคาวจัด เป็นต้นนะคะ บางคนติดเชื้อแต่ไม่มีอาการก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ก็จะมีความผิดปกติของตกขาว คือตกขาวจะมีปริมาณมากขึ้น อาจเหลวใสหรือสีขาวเนียนปนเทาอ่อน จุดเด่นของการติดเชื้อแบคทีเรียคือมีกลิ่นอับคล้ายกลิ่นคาวปลา ส่วนระดับความรุนแรงของกลิ่นแต่ละคนก็แตกต่างกันไป บางคนอาจมีกลิ่นน้อยๆ บางคนอาจมีกลิ่นแรงจนคนใกล้ตัวได้กลิ่น และก็อาจจะมีอาการคันร่วมด้วย นอกจากนั้นการติดเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคหนองใน ซึ่งจะมีตกขาวเป็นหนองสีเหลืองหรือมีสีเขียวปนนะคะ มีกลิ่นเหม็นไม่แต่ไม่มีอาการคัน มีการปวดแสบขณะปัสสาวะร่วมด้วย ต่อมาที่พบก็คือจากเชื้อรา เชื้อราทำให้ตกขาวผิดปกติไปจากเดิมก็คือตกขาวจะมีลักษณะเป็นสีขาวข้นคล้ายคราบนม หรือเป็นสีเหลืองขาว มีขนาดเล็กเป็นก้อนคล้ายนมบูด มีกลิ่นเหม็นอับ แต่ไม่มีกลิ่นคาวเหมือนกับที่ติดเชื้อจากแบคทีเรียนะคะ โดยมีอาการแสบคันในช่องคลอดหรือมีปัสสาวะแสบขัดเป็นบางครั้ง ปากช่องคลอดมีลักษณะบวมแดง มีการแสบเมื่อฉี่หรือมีเพศสัมพันธ์ อาจเกิดผื่นแดงทั้งภายนอกและภายในช่องคลอดได้ หรืออาจกระจายไปบริเวณหัวเหน่าอวัยวะเพศหรือต้นขาได้ด้วย การติดเชื้อราส่วนใหญ่จะมีสาเหตุมาจากความอับชื้น การใช้ยาปฏิชีวนะ การใช้ยาสเตียรอยด์ การใช้ยาเม็ดคุมกำเนิด หรือในคนที่ป่วยด้วยโรคภูมิคุ้มกันต่ำ โรคเบาหวาน หรือคนที่ติดเชื้อเอดส์ หรือท้องหรือเครียดก็เป็นได้ คนที่ใส่เสื้อผ้าที่คับมากเกินไป อ้วนมากเกินไป ด้วยบรรยากาศบ้านเรามันมีอากาศร้อนชื้นเหมาะกับการที่เชื้อราจะเจริญเติบโตนะคะ บางทีอยู่เฉยๆยังไม่ได้ทำอะไรก็ยังเป็นเชื้อราในช่องคลอดได้ ก็ผิดกับคนที่อยู่ในเมืองหนาวที่มีการติดเชื้อราน้อยกว่านะคะ ตรงนั้นไม่อากาศเขาไม่เหมาะที่จะเจริญของเชื้อรา ก็เลยเป็นน้อยกว่าเรา ต่อมาคือเชื้อไวรัส เชื้อตัวนี้ส่วนใหญ่มาจากการติดโรคทางเพศสัมพันธ์ ที่พบมากเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดโรคเริม ซึ่งจะมีลักษณะเป็นตุ่มใสๆขึ้นขนาดเล็กนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะแตก พอแตกออกก็จะกลายเป็นแผลแล้วก็แสบคัน มีตกขาวสีเหลืองกลิ่นผิดปกติไปจากเดิม อีกตัวก็คือการติดเชื้อที่เราเรียกว่าทริโคโมแนสหรือโรคพยาธินะคะ พยาธิในช่องคลอด ตกขาวเนี่ยจะเป็นสีเขียวหรือสีเหลือง มีกลิ่นออกเหม็นเปรี้ยวอะค่ะ ให้สังเกตว่าถ้าติดเชื้อตัวนี้ลักษณะตกขาวจะเป็นฟอง อาจมีอาการคันแสบแดงและเจ็บที่อวัยวะเพศได้ บางคนก็อาจจะมีปัสสาวะแสบขัดร่วมด้วย และที่เกิดการตกขาวได้ก็เกิดจากการที่มีเนื้องอกอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ ของผู้หญิงนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่เราพบได้น้อยกว่าการติดเชื้อ อาจจะเป็นเนื้องอกไม่ร้ายแรงก็ได้ หรือจะเป็นมะเร็งก็ก็มีอาการตกขาวได้ โดยมะเร็งที่ก่อให้เกิดอาการตกขาวผิดปกติก็คือพวกมะเร็งช่องคลอด มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเยื่อบุมดลูก และตกขาวผิดปกติก็ยังเกิดจากการที่มีวัตถุแปลกปลอมเข้าไปอยู่ในช่องคลอดได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้ผนังช่องคลอดเนี่ยเกิดการระคายเคือง จึงทำให้มีตกขาวเพิ่มขึ้น แล้วก็มักจะมีกลิ่นเหม็นด้วย ส่วนใหญ่จะพบเป็นผ้าอนามัยชนิดสอด กระดาษชำระ สำลี เศษยาง เศษถุงยางอนามัย หรือว่าพวกเศษอุปกรณ์ทางการทางเพศนะคะ แต่เมื่อเอาวัตถุแปลกปลอมเหล่านั้นออกแล้วก็อาการตกขาวก็จะหายไปเป็นปกติ หากคุณผู้ฟังเกิดความผิดปกติอย่างที่ว่ามานะคะ แนะนำว่าคุณผู้ฟังอย่าพยายามไปซื้อยากินเอง หรือไปซื้อยาเหน็บมาใช้เองนะคะ ให้ไปพบสูตินรีแพทย์ตรวจรักษาเสียให้ชัดเจน เพราะหากซื้อยามากินเองบางครั้งเป็นแค่การยับยั้งโรคไว้ชั่วคราว ไม่นานโรคก็จะกลับมาเป็นอีก แล้วก็ทำให้เกิดเชื้อดื้อยาได้ เชื้ออาจจะกลายเป็นโรคอย่างอื่นที่ยากที่จะรักษา Srrhaเข้าใจว่าเรื่องนี้น้อยคนที่จะไปพบแพทย์ทันทีด้วยเพราะความที่เป็นเรื่องอ่าที่เป็นที่ลับอะค่ะ แล้วก็อาย แต่เราจะแก้ปัญหาด้วยการไปซื้อยาจากร้านขายยามาใช้เองเนี่ย มัน มันมีจะมีปัญหาตามมาอีกหลายอย่าง เวลาไปซื้อบางคนก็อ้างว่าซื้อให้เพื่อนอีกต่างหากไม่กล้าบอกว่าเป็นของตัวเอง แต่จะยังไงก็ตามนะคะ พยายามดูแลไม่ให้จิมิเป็นอะไรดีกว่านะคะ งั้นเรามาดูวิธีดูแลจิมิกันดีกว่า วิธีดูแลก็ไม่ยากนะคะ เพียงรักษาความสะอาดของช่องคลอด แล้วก็อวัยวะเพศให้สะอาดอยู่เสมอ ด้วยน้ำสะอาดอย่างเดียวก็ได้ หากเราจะใช้สบู่ก็ควรเลือกใช้สบู่อ่อนๆ เลี่ยงการใช้ยาดับกลิ่นหรือใช้น้ำยาอนามัยล้างเฉพาะที่โดยไม่จำเป็นนะคะ ล้างเฉพาะบริเวณด้านนอกไม่ต้องล้วงเข้าไปล้างข้างใน หรือส่วนล้างช่องคลอด ทั้งนี้เพื่อที่จะจะช่วยรักษาความสมดุลของแบคทีเรียในช่องคลอดไว้นะคะ เวลาเช็ดทำความสะอาดก็ให้เช็ดจากด้านหน้าไปด้านหลัง ไม่เช็ดจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ เพราะเป็นการป้องกันการติดเชื้อจากก้นมาที่ช่องคลอด แล้วก็ซับให้แห้ง อย่าปล่อยให้อับชื้น สวมใส่กางเกงชั้นในที่สะอาด ทำจากผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ไม่หนาคับอึดอัด จนเกินไปและทำให้อับชื้นได้ง่าย บางคนชอบใส่ผ้าอนามัยแผ่นบางทุกวัน อันนี้ไม่จำเป็นค่ะ ไม่ต้องเปลืองเงินไปซื้อ และจะเป็นการไปเพิ่มแหล่งสะสมเชื้อโรคไปเปล่าๆ เวลาจะซื้อผ้าอนามัยนะคะ ให้เลือกซื้อแบบที่ไม่มีน้ำหอม และหากไม่มีความจำเป็น พวกยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะก็ไม่ควรกินพร่ำเพรื่อ เพราะมันจะไปทำลายแบคทีเรียตัวดี แล้วเชื้อราก็จะเติบโตขึ้นมาแทน คนที่มีโรคประจำตัวก็ควบคุมโรคประจำตัวจำพวกเบาหวานให้อยู่ หากอ้วนก็ลดน้ำหนักหน่อย อีกอย่างธรรมชาติสร้างมาให้มีขนมาช่วยปกป้องแล้วก็ช่วยกันกระแทกก็ไม่ควรโกนขนออกนะคะ และวันนี้ที่ Srrha นำมาฝากเป็นพิเศษก็คือได้นำเทคนิคการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความกระชับและความฟิตของจิมิแบบง่ายๆมาฝากทุกคนกันค่ะ เริ่มกันด้วยท่าแรกเลยนะคะ มีอยู่สองท่าด้วยกัน ท่าแรกก็คือหาเก้าอี้มาค่ะ มานั่ง นั่งบนเก้าอี้นั่งตัวตรงนะคะ บนเก้าอี้แล้วก็ห้อยขาสองข้างวางบนพื้น เอามือสองข้างวางประสานที่หน้าตักค่ะ ยืดตัวขึ้นเต็มที่พร้อมกับสูดลมหายใจเข้า เขม่วท้อง แล้วก็ขมิบจิมิรวมทั้งก้น นับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วค่อยๆคลายพร้อมปล่อยลมหายใจออก อันนี้คือเสร็จหนึ่งครั้งนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ได้สักวันละห้าสิบครั้งนะคะ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ท่าต่อมานะคะ ให้นอนหงายราบหัวหนุนหมอนแบบที่เรารู้สึกสบายอะค่ะ ยกขาทั้งสองข้างชันขึ้น ให้ขาสองข้างชิดกันนะคะ จากนั้นก็ยกสะโพกขึ้น เขม่วท้อง แล้วก็ขมิบก้น เป็นอันเสร็จค่ะ ง่ายๆ เห็นไหมคะ สองท่าเป็นท่าที่ง่ายมากๆ ทำบ่อยๆนะคะ นึกได้ช่วงไหนก็ทำไปเลย ไม่มีใครรู้ ผ่านไปไม่กี่เดือน ท่านผู้ฟังจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง ไปลองทำดูกันนะคะ Srrha ขอให้ทุกคนและทุกครอบครัวมีความสุข ดูแลตัวเอง ดูแลคนข้างๆ เติมเต็มชีวิตครอบครัวให้ยืนยาว หากสิ่งที่ Srrha หามาเล่ากันมีประโยชน์ก็ติดตามฟังกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆให้ฟังกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ